สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมเป็นตู้เสียงกลางนะครับของ อเมเจอร์ นะครับสวยๆนะครับเข้ามาใหม่เมื่อวันนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ หรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ เป็นตู้ สามคูณสองนะครับตัวนี้ของ อเมเจอร์ แท้นะครับดอก สี่ห้าศูนย์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดิมทุกทุกดอกนะครับตัวนี้ตู้สองใบสภาพสวยๆนะครับ ดอกยังไม่ผ่านการซ่อมมานะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหานะครับ ตู้สวยๆนะครับ สี เดิมนะครับ เริ่มโรงงานนะครับตอนนี้ สวยงามนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ดูโลโก้ด้าน หลังนะครับ ผมตัวนี้ โลโก้สวยๆนะครับ Speakon นะครับตัวนี้ลูกค้าสั่งแบบ เดียวมานะครับ สำหรับ ตัว Speakon ทำไมมีหนึ่งลูกนะครับ ตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่งทางโรงงานนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมารูเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ และก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ตัวนี้ใบละ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ยังไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจตู้เดิมๆนะครับ ดอกเดิมๆนะครับของ อเมเจอร์ นะครับ ตู้เสียงกลาง inbox เข้ามาได้นะครับ คลิปช่วง บ่ายๆนะครับ ผมก็เลยหยิบยกนะครับมารีวิวนะครับ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สีเดิมๆนะครับวันนี้เดิมนะครับ เดิมโรงงานนะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามสอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ตู้อเมเจอร์นะครับ ใบละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ